โอ้ยก็สว่างเลยอะดูดิเฮ้ยดูดิ ส่องนี่ส่องไปยันตึกนู้นน่ะโอ้ไกลมากครับไกลมากไม่รู้ว่าไกลแบบกี่เมตรก็ไม่รู้นะโอ้แต่ไกลจริงไกลจริงเนี่ยส่องไปตึกนู้นน่ะยังแบบเห็นเลยอะซื้อไฟฉายมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกัน เห็นเขารีวิวกันนะครับว่าแบบโอ้โหมันสว่างมากเลยนี่ลองมาดูกัน อ๋อไม่มีอะไรห่อมาเลยปะ มาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เป็น สายชาร์จ Type C ชาร์จตรงไหนฮะอ๋อรู้สึกเหมือนต้องนี่ออกมาอ๋อโอเคนี่ ชาร์จตรงนี้นะครับ Type C นะ เดี๋ยวลองมาเปิดดูเนี่ยปุ่มเปิดปุ๊บ โอเค บอกกดอีกทีนึง อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินได้ กดอีกทีนึงเป็นไฟนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นไฟแคมปิ้งสมมุติว่าเวลาออกไปแคมปิ้ง มันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะนี่ เอาไว้เกี่ยว เอาไว้เกี่ยวแล้วก็ห้อยไว้ก็จะเป็นไฟแบบอยู่ในเต็นท์อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวลองไป เปิดดูข้างนอกกันว่ามันจะสว่างขนาดไหนเดี๋ยวเราลองมาฉายไฟส่องตรงมืดๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องปิดไฟตรงนี้ก่อนปิดไฟตรงนี้ โอเคมืดละเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ โหย <laughs> ก็สว่างเลยอะดูดิ เดี๋ยวกดอีกทีนึง อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับเวลาที่เรา <laughs> สมมุติว่าเราแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย กดไฟฉุกเฉินแล้วก็กดอีกทีนึงก็เป็นไฟ แคมปิ้งนะครับรู้สึกเหมือนจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองโหมดนี้ก่อนนี่ อันนี้คือแบบโอ้โหสว่างมากเลยนะแบบกว้างมากอะรู้สึกว่าจะดึงตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ดึงปุ๊บอ๋อโอเคมันก็จะกลายเป็นแบบส่องแบบระยะไกลมั้งนะคืออันนี้แบบมันกว้างๆใช่ไหมครับพอดึงตรงนี้ออกมาเนี่ยเห็นป่ะไม่รู้พอดึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยปุ๊บ เปิดไฟก่อน เนี่ยพอดึงตรงนี้ออกมาเนี่ยตัวไฟนี่มันก็จะนี่อย่างนี้เห็นไหมแสดงว่าเนี่ยมันต้องแบบส่องได้ระยะไกลเดี๋ยวลองดูดิลองดูส่องมันนี้มันไกลขนาดไหน เฮ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ไหม นี่ ดูดิเฮ้ยส่องไปถึงหน้าบ้านเลยอ่ะเห็นไหม เห็นอยู่ใช่ปะ ส่องไปถึงหน้าบ้านนู้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่องไปถึงตึกนู้นนะเนี่ยตึกนู้นนะเนี่ยเฮ้ยดูดิ <laughs> ส่องนี่ส่องไปยันตึกนู้นน่ะเดี๋ยว นะ โอ้ไกลมากครับไกลมากไม่รู้ว่าไกลแบบ กี่เมตรก็ไม่รู้นะโอ้แต่ไกลจริงไกลจริง เนี่ยส่องไปตึกนู้นน่ะยังแบบเห็นเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคครับนี่ก็เป็นไฟฉายที่สารพัดประโยชน์นะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ